เอาไปนี่อ๋อ ว้า ว้า ป๊าด อู้
ปลาสวยนะอยู่ในโลกเนี่ย
ป๊าดบ่สวยไหม น้องเลย
โอ้
อุ้มหนึ่งครับ
พี่ไปวานคนเดียวลูกปลาตองเยอะ
ได้กินคือว่าจะมีแล้วหาประมาณ บ่ถึงประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง การกินได้กินไว้ก็7 คน
ห้องมัน
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพอๆผมครับบ่าวนุอิสานพาทัวร์พี่น้อง ม่วนๆมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะครับ เบิ่ง เซียนนัดกำลังเตรียมเรือนะครับ ดึกแฮพี่น้องน้องสานะครับ น้องสาธารณะ น้องสาใหญ่นะครับซื้อ เรือประมาณ3ลำน่าจะได้นะครับมื้อนี้ เซียนมอดจะพาไปลาปลาสบายใหญ่ ลำที่2พี่น้อง ลากเซซาลิงครับ ลำแรกออกไปแล้วนะครับลำที่2ลำที่3อยู่น้องแล้วนะครับมื้อนี้ เมื่อยเอ้าพ่อกันอยู่น้อง มาฮอดแล้วครับพี่น้อง มาถึงแล้วครับ เรือ2 3ลำ ลำหนึ่งอยู่ในหนองนะครับ2ลำนี่อยู่ทางโคก เส้นเดียว นี่ยัง
เขาก็ทางหางมันไปทางพุ่นเนาะ
เอาแล้วนะครับ3ลำครับ3ลำ
ดำได้แล้วอยู่หมองกันแม่ ทางคนหลายๆไป
มาหอดจอดถึงนะครับ
ซุ่มนึงกันสิตึกไปแห้งซุ่มนึงมาได้
ให้มาคือให้มา
สูงไปรถเนี่ย
เวอร์ไปเด็บ เวอร์ไปหาเราหุ่น เออ แม่นแล้ว แหซุ่มด้วยพี่น้องแหซุ่มครับบาทแรกครับบาทแรกเอาไปนี่อ๋อ ว้า ตึกแหมันออกท่อละแทด
ใหญ่จ้าทำ ใจตึกบ่
คุณแม่ตัวใหญ่ไหม น้องเชียนหมดเชียนหนัด ปอ เชียนนัดไหม โอ้โอ้เป็นไงเป็นไง อ๋อพี่น้องตัวเมื่อกี้ไหม อื้อคักคัก เดี๋ยวให้มึงเส้นหนักไงเดี๋ยว
เออเหนื่อยนี่หนองกัน
ตัวเด้
โอ้ยยูทูบเบอร์
เอ้พี่น้องมึงเสียนหนัก บ้าคักแท้ เต็มเผาเลยครับเส้นหนัก
มา
เอา <laughs>
เท่านี้แล้วก็กันไปไหมพายไปไหมพายหาเหี่ยไหม
เอาเข้าครัวทำนี่
ก็ได้กวาดผู้ละสามแล้วจักอย่างเงี้ย
ปาด เส้นหมดเลยพี่น้อง ปาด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  มึงเส้นนัดบ่นี่ เออ เส้นนัดกับว่าหยอกครับเส้นนัด เส้นหนูคือว่าเลี้ยว ว้า ตัวสวยไหมพี่น้องผ้าซีเส้นด้วยนี่ เอา
คือซ้ำนี้บ่อยากมันของคือ พอดีฮักอีหลีนี่ซ้ำนี้
อันออกนี่คลองกันเลยบ่
เออมันกายเนาะกูตึงแฮบ่ค่อยกวางหมู่เลย กูเบิ่งกว้างกูอยากตึงกัน
ไปยังวะ
บ่อนรักว่าตัว นี่คือตัวนี่ เฮ็ดเอาเสียวตัวมาลงมาคือว่าอย่าง เออ
เอา
มันด่า
เอาอย่างในรถ คือกลัว พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง จุกจุกกิ๊กกิ๊กสองสามตัวมีบ่นี่ ใส่ ตัวปลาสวยไหม เออ น้องมึงเส้นนัด เดี๋ยวปลาขึ้นให้เบิ้งนะครับ ลงมุดออกหันนี่น้ำมีประมาณ10ตัว
เก้า
ตุ่มไปแห่นี่
ยกมือ
เด้ <laughs> เมึงเส้นนัดเดี๋ยวขึ้นให้เบิ้ง
มื้อนี้ไปวะ
ไปเมื่อวานแล้วไงให้มันพักก่อนเจ็บเยอะ บางทีก็พวกร้านอยู่น้องเป็นนี่แหละเขาส่งให้ เขาเสียค่าสมัคร
ขึ้นเพราะ ป๊อด อู้
บาสวยเนาะที่ไปลงเนี่ย เขาเข้าเบิด
ป๊อดบ่สวยไหม โอเค <laughs> คักคักคักเส้นนัดใครเอาพูดลองคนอยู่พี่น้อง <laughs> แหกับเปลี่ยนคือเขาเด้อ อ๋อ
เนี่ยหายปิดตรงนี้
<laughs>
ว่า
บ่ขอดไปเด้นี่ของกันบ่ก็ได้ขอดไปเออขอดได้นี่มันนักเลย เออเช่นหมดกับขอดไปคือกันว่ายานของกัน
ถึกด้านนี่ของกันดู มองข้างกวางตัวกวาง
เอาข่อยสิบ่แม่นอยู่บ่อยู่เทิงนี่นี่เด้
แม่
เนี่ยข่อยก็มักคือกันเนื้อลายเนาะ นี่พี่น้อง คักคัก อันเดี๋ยวซ้ำหมูอยู่เนี่ยก็เปลี่ยนให้เลย เอา โอ้ย เนี่ยกำลังสิไปซ้ายได้ ดึงไว้เอานี่ไหม เนี่ยไปได้ขนาดนี้ซ้ายได้ดึงไว้ซื่อเฝ้า
ดึงเอาร่างกาย
ให้ไปไกลกันคือว่าถือกระเทียเส้นหมด บรรยากาศพี่น้อง น้ำคุณนะครับ เอาละขี่แตกไว้แล้วล่ะ ปลาถือก3-4ตัวทำส่งคือ
เอาตัวเรียนไปเสียคือว่าดิ้นเลย
ตะวันน้ำมือนั่นแหละเนาะมันมาถ่ายคลิปอยู่ใช่ มาดูไหมคืนหัวเตรียมน้องเลย
น้องเลย
อยู่ไฟไหม ดูรุ่นโล่ไหม
โอ้ เจ๊ปลาซอยตัวนี้ ตัวปลาซอยไหม
นี่ตัวของพ่อแม่ง
คักแค่ อ๋อพี่น้องขึ้นฟังเก็บปลา
ไม่ปะตองใส่3ตัวคนเดียว
มันตัวปลาซอยพี่น้อง มาค่า8เส้นหมด
อย่าบอกว่าแม่ตัวนึง
เขามึงป่านั้นป่ากลุ่มนี่ล่ะ
ปะไฟ
เก็บ
แม่นกลุ่มเลย
ให้เลยปะกุ้มไม่ตัวอยู่ ว่างัน
เก็บใช่
มึงน้องมันตึกเอาเบิดแล้ว
ตึกเซ่บ่ได้มาตึกแก
ตอนนั้นดิ
ตอนไหน
ตอนเหมือนกูมันตึกกับมึงไหนคือ
ก็ไม่จัดนะ
เออก็ไม่
แต่มันตึกแต่บ่คุมเลย
อยากด้วยเนาะ
นี่ตัวไง ประมาณ
อัน
3 โล
ปลายดีเด้อ ทำงานอันดี
เอาไม่ได้กิน
โอ้ปลาเส้นหมดไหม ตัวงามไหมพี่น้องปลา ปิ้งกระแสบนะครับ มันไข่บ่นี่
ไข่
คือเล่นใครกันข้าปิ้ง
เอาล้าง
นี่เขามากินเขานี่แล้วลงมือนี่
จำยอกกัน
ที่เด็ดเลย
เอามืองุมไปยอกกัน
เมื่อกี้นะครับตึกแฮไปประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับ เต็มถังเต็มถัง น้ำแข็งบะไหลายนะครับ หนึ่งถัง ก็อีกหนึ่งกระติกมันนะวะ เออไม่เอาถังพุ่มบ่ พี่น้องก็หนึ่งกระติกนะครับ หนึ่งถังหนึ่งกระติก
ขนาดท่านได้ว่ามันนี่
ตั้งแต่อ้อมน้องนะครับ ต้องมาก็ไปหา เดี๋ยวเมียเอาน้ำใส่แม่อยู่พี่น้องมันจะเกินนะ ดูพี่ไงเขา โอ้ฮอนแดดเตือน
อยู่เฮียยางเฮียเลย
เรื่องปลาเส้นหมดเนาะ มันปล่อยอย่างสีได้ก็คือถือกว่าไรได้อพี่น้อง วี สองตัว ไว้นี่ อ๋อละ อ๋อคักกันนะบาดนี่
ว้ายเป็นไง บ้านออก นี่กูซุ้มยังไง ทำนี่แล้วก็เอากัน
เจอตัวมันซุ่น โอ้ยป่ะ เฮ้ย เส้นหนัดเนี่ย โอ้ปวดเดี๋ยวออกว่ะ ป้าเฮียไปเงี้ยงตัวนี้ไหม อ๋อ
เดี๋ยวเช่นเท่าไหร่
เอาแม่ได้เผาหัวดิ
ถ้าได้เผาเติมดื่มเติมว่าเชื่อไปแคบ
ตอนรักออกได้ไหม
ไปแล้วไปถ้าเป็นไปแล้วมึง
รถไทยไม่มือล้นแล้วเอาไฟล้นหมดแล้วเรา เทียนเลย
ว้าเรื่องนั้นก็ถือไปเคียงไงเลยวะ
ถึงนี่เรื่องการเนี่ย
อ๋อพี่น้องปลาสวย มันต้องเป็นปลาสวยด้วยนี่มันเป็นปลาสวย เบิ่งเอา วันดีพี่งามนี่
เอาแม่
อ๋อ
ได้เรื่องเงี้ยคือสนใจ
คือการฟังไล่ออกไปเกียร์เราไม่
โอ้ มันหนีตัวป่าเมียงตัวฟังตัวนี้พวกถึงแล้วเว้ย
แม่ข่อยมากๆนี่ประตู เนี่ย
อ๋อพวกถึงเว้ยเยอะมาถึงยังไม่ไหว
นี่จะป่าดิ อ๋อพี่น้องมึงป่า ผมงามเหรอ
โอ้เชียงไงเทียบแสบเลย
ปลาสวยไหม อ๋อตัวปลาสวยไหม
ตัวเชียงไง
ยังไงเช่นนะ
ครับอีกถังโฟมหนึ่งครับ
พวกปลาตะเพียนเนาะ
ปกติไปหวานคนเดียวทุกปลาตองเยอะเลย
ว้า
แต่ตัวไม่ใหญ่ได้แต่รุ่นนี้เนี่ย
พี่ที่อีกไหมทางใช่ปะ นี่ไหม
รุ่นนี้
เบิ่งครับมันประมาณ เบิ่งตัวไปยัง เออ เบิ่งพี่น้องปิ้งกินเนาะบัดนี้ ปั่นปลาเลยพี่น้องบัดนี้เบิ่งตัวปลากระไทยเอ้ยปลาซอย นี่ตัวนึง
อีกผู้หนึง
อีกผู้นึงไหม หัวคนนะครับจิบภาพปั่นปลาเมียกิน
ครับ
หน่อย ปั่นกันไปอยู่ไปกินแล้วพี่น้อง ตัวนี้ใส่ครับตัวนี้ยังสิแม่น
พี่จะตักได้ไหมพอแล้วพอแล้วตัวนี้เอาคนละสองตัว
เด็ดไปนี่ ดี
ส่งคือได้ไร
ๆพูดละตัวพูดละตัว
เอานี่
นี่
สามตัวแม่งหาแล้ว
หาได้ เด่นกันรถ เขามาเด็บ ตรงอีกละ เด็กพอดีเลย
พ่อพ่อพ่อ
ถวยใช่ป่ะนี่
ไป
บกุ้ม
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ตัวนี้ไหมพอซะนี่
จับใส่พวกเจอสองตัวสองตัวเลยอันนี้ของพอกัน
บ่ทั่วละ
เดี๋ยวยูทูบเบอร์เดี๋ยว
พูละถังแล้วพูละถัง พูละถ้วยเขาเอิ้น
ไม่ได้หามันชวนตัวขั้ว ตัวอะไรเนี่ย
เมื่อเนี่ยเขาเดี๋ยวคั่วเนาะแม่บ่อยู่เนาะ เครียดหลายมั้ง
มาบูเดี๋ยวขั้ว
หาเนี่ยเหมือนเขาถึงอยู่ห้อง เราไปค่อยเอง เดี๋ยวคั่วเนาะ เครียดไป
เดี๋ยวพ่อสวยเลย ฮะ แม่นประสูตร
มานี่ผู้ละสนิบ่ธรรมดานี่
ติ้งมัน
แม่น
บ้านนะแม่
อิหยัง ทางน่ะ
เดี๋ยว น้ำแข็ง อัดปลาไปหมด มันบ่มียังไงดิ นี่กินน้ำโคกท้องกวดหมด <laughs> สูเราวิสอบเลยสองคนสูคู่เขาดิ
อ๋อสู้จะแก๊กๆเรื่องคือนั่นน้อยป่าเนาะ
มันสมวะ สิเอาไปสิเดี๋ยวละ เพื่อนน่ะหวานเจียนจัดไปเอ้ยคืออะไร
น้ำ
เอา
คุณสวยน้
น้ำก่อนนะปั่นน้ำก่อนนี่
อ๋อปลาตวงนี่ใช่ปะ
ปะตองเอาไงเอาตัวไม่ให้ตัว บ่ต้อง
เจอทางเจอใส่คุณนี่บ่
เอาใส่อีกตัวหนึงพอแล้ว พอหั่น แล้วถ้ามีกินให้เอน้ำ
เดี๋ยวเราใส่ถุงแม่เลยแคบ
เอาให้มาแคบมาแคบไปเลยแคบเอาเลยก็เอา เกี่ยวกับถังเพียว ถังไอ้ควาง
เดี๋ยวนะพี่น้อง
เอาไป
นี่เด้อในฟูไม่กินฟูเราซ้ำนี่นะหาประมาณ บ่ถึงเอ้ยประมาณชั่วโมงเนี่ยชั่วโมงครึ่ง นะ ปันกันไม่กินไว้แล้ว7 คน
ห้องมันเอานี่